สวัสดีครับวันนี้ขอพูดถึงเรื่องสมุนไพรหญ้าพันงู์ขาวนะครับสมุนไพรหญ้าพันธุ์ขาวจะมีสรรพคุณต่างๆที่มากมายสำหรับสบรรพคุณทางด้านการรักษาโรคแพ้ไข้เจ็บนะครับ ันงูขาวนะครับหญ้าพันงูขาวได้ตัดหั่นแล้วก็นำไปตากแห้งตากแห้งพอประมาณแล้วก็เก็บใส่ภาชนะใส่ลังไว้นะครับอันนี้ก็จะทำเป็นสองแบบนะครับจะทำเป็นสองแบบมีใบนะครับใบใ,บใบใบใบออกมาเป็นแบบนี้ไม่ได้หั่นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับางกทำเป็นสองแบบทำไว้เพื่อชงอต้มรับทานต้มรับประทานเป็นสม,มุนไพรเป็นสม,มุนไพรบําบัดโรคไั้ไข้เจ็บอันนี้ก็เป็นแบบพันเ,เป็นแบบพันแบบละเอียดนะครับก็จะมีดอกมีใบมีต้นมีกิ่งมีราก หัน่นผสมกันครบเลยนะครับทั้งห้าอย่างดอกใบกิ่งก้านรากต้นอันนี้รันนี้ก็จะเป็นใบเป็นกิ่งถึงก้านแบบว่าไม่ได้หัน่นแบบนี้แบบไม่ได้หัน่นครับสำหรับต้มโดยตรงนะครับต้มเด็ดตรงหญ้าพันธุ์งูขาวหญ้าพันธุ์งูขาว สะอาดปลอดภัยไม่มีเจา้าล่าฝืนแดดตากแห้งพร้อมที่จะต้มรับประทานชงรับประทานได้เ,เป็นสมุนไพรทุ้นบ้านนะครับมีอยู่ทั่วไปมีอยู่ทั่วไปตามหัวไหลไปนาะตามสวนตามทีตม่ต่างๆที่เป็นมีป่านะครับหรือตามข้างถนน ก็ยังเห็นอยู่นะครับก็หรับหญ้าพันธุ์งูขาวสรรพคุณของหญ้าพันธุ์งูขาวนี่ก็บำบัดโครคภัยไข้เจ็บหลายชนิดหลายอย่างนะครับก็เอาเป็นหลักๆก,ก่อนอรักษาโรคไตนะครับทุกระยะ ได้ทั้งระยะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับต้องรับประทานบำบัดโรคไตนะครับแล้วก็โรคเบาหวานโรคเบาหวานก็ต้องรับประทานโรคโรคหัวใจความดันสูงลดความดันสูงโรคเกาโรคเกาโรคหัวใจเป็นแผล ปปโปวดเป็นปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเอ็นปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อขับปะสสาวะขับนิ้วในไตขับนิ้วในทางเดินปัสสาวะต้องรับประทานทำให ปอดทำงานดีขึ้นค่าไตดีขึ้นหรือก็หายหายไปเลยนะครับหายจากโรคภัยไข้เจ็บหายจากโรคไตโรคปอดปอดฟอกเลือดฟอกเลือดสรรพคุณของยาพันงูขาวนี่มีถึง ห้กว่าอย่างนะครับเกี่ยวกับสัตคนแต่นี่ก็เอามาพอเป็นสังเกตเป็นหลักๆก่อนโรคไตคไ้ดจิบรักษาโรคไตโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคเากาโรคปอดรักษาโรคคอเป็นตุ่มระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินอาหารแก้ท้องผูก บบพะพสำหรับวิธีการต้มสำหรับวิธีการต้มต้มแบบแห้งนะครับแบบแห้งหรือจะต้มเป็นสดก็ได้นะครับหรือจะต้มเป็นสดก็ได้หรือจะต้มเป็นสดก็ได้ต้ม,ตม,ตมวิธีการรับประทานก็ก่อนอาหาร เช้าหแก้วก่อนอาหารเย็นหนึแก้ว,ก,วกินไปกินไปสักระยะ1เดือนแล้วก็พักไปสักครึ่งเดือนแล้วก็กลับมาต้มใหม่ต้มรับประทานใหม่นะครับวิธีการต้มสมุนไพรรับประทานสมุนไพรทำแบบนี้นะครับ สรคุณของยญ้าพันธุ์ขาก็ได้บอกไปแล้วในเบื้องต้นนั้นก็ลองนำไปนะครับลองนำไปรับประทานไปหามาแล้วก็าตากแดดพึงแดดหันตากแดดแล้วก็ทำนำมาต้มรับประทานนะครับต้มรับประทานเพื่อบำบัด เพื่อบำบัดโรคภัยเจ็บต่างๆนะครับผลคลายกล้ามเนื้อลดการดักเสบของกล้ามเนื้อลดการหักเสบของกระดูกข้อต่างๆเส้นเอ็นต่างๆนะครับสรพของยาพันธูขาวไม่มีมากมายนะครับแต่ก็มาพูดพอเป็นหลักก่อน หลักเลยก็รักษาโรคไตครักษาโรคเบาหวานโรคเากาโรคความดนันโลหิตสูงรโรคปอดนะครับโรคเบาหวานหัวใจเป็นแผโลโรคระบบทางเดินหายใจโรคระบบทางเดินอาหาร,รแก้ท้องผูก อันนี้รักษาได้นะครับช่วยรักษาบําบัดได้สําหรับสมุนของ,องยาตันงูขาวหาได้ไม่ยากนะครับหาได้ไม่ยากแล้วก็ทไาไว้พร้อมที่จะต้มรับประทานนะครับต้มต้มี๋วยวก็จะต้มี๋ยวก็จะต้มพร้อมที่จะรับประทานต้มรับประทานเปน็นายาสมุนไพรบำบัดโรคต่างๆได้ ต้มไปสักหนึ่งเดือนแล้วก็พักไปสักครึ่งเดือนแล้วก็ตับต้มไปต้มรับประทานสักหนึ่งเดือนแล้วก็หยุดไปสักครึ่งเดือนแล้วก็กลับมาต้มรับประทานใหม่นะครับสําหรับวิธีการต้มรับประทานส่วนไลายต่างๆ สะอาดปลอดภัยปราศจากเชื้ราสคุรต่างๆที่ได้บอกไว้แล้วนั้นก็ลองนำไปพิจารณาศึกษาดูศึกษาดูนะครับากหสนใจก็ไปหามาหามา หั่นตากแดดแห้งแล้วก็นํามาต้มพระประทานโดยจะต้มกินสดๆก็ได้นะครับสาหรับต้นหญ้าพันธุ์งูขาวนี้นะครับเป็นสมุนไพรพื้นบ้านหาได้ไม่ยากนะครับตามหัวไหลไปนาตามข้างถนนหนทางตามสวนตามไรนะครับมีนะครับหาได้ไม่ยากเป็นสมุนไพรพื้นบ้านแม้แต่กระทั่งโรงพยาบาลเจ้าพยาพยาโปเบต ก็นำมาสกัดใช้ในโรงพยาบาลรักษานะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ลองศึกษาดูว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับแล้วก็นำไปพิจารณาศึกษาดูแล้วก็หากูกใจก็ต้มรับประทานหามารับประทาน ต้มสดต้มแห้งเพื่อบำบัดโรคไตเกบด,ดังที่กล่าวมาแล้วนั้นนะครับแล้วก็บอกต่อๆกันไตเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับสพุนของยาพันโุงงขาวนี่ก็ได้บอกมาแล้วนั้นก็ลองนำไปใช้ดูนะครับลองนำไปใช้ดูทีนี้ก็จะ ลองจะก็ iam, จะเอาไปเอาไปต้มนะครับนี่ก็ใส่ใส่อันนี้นะครับอาชนะผ้าเป็นผ้าเขาบางเป็นถุงนี่ครับเราก็จะใส่ตรงนี Yok ้นะใส่ตรงนี okay. ้นะครับใส่ตรงนี้หน่อยเนินเนี่ยนะใส่ตรงนี้พอประมาณนะครับพอประมาณใส่ตรงถุงถุงนี่ครับใส่พอประมาณนะครับี่ก็ใส่่นี้แหละครับใส่ใส่พอประมาณพอประมาณเราก็จะนำไปต้มนะครับนี่ครับนำไปต้มนะครับ ต้มเต่มน้ำไปเต้มนะครับเต้มนะครับใส่ตรงนี้ใส่ถ้าไปมีปลาจันนะแบบนี้นะครับปลาจันนะยังใส่ตรงนี้หน่อยนะึงนี่ครับหยิบตรงนี้ใส่หน่อยน,ะนี่ใส่หน่อยนะ ใส่ลงไปนี้นะครับใส่ลงไปในนี้ใส่ลงไปในนี้นี่ทําทําแบบธรรมดาไม่ต้องพิเศษพิเศษขนาดนั้มากนะครับก็จะมีนี่ครับแล้วก็จะมีอันนี้ใบเตยนะใบเตยหอมนะครับทํามาเป็นแบบนี้สําหรับนี่คือใบเตยหอมก็จะต้มรวมกันไปนะครับต้มรวมกันไปต้มรวมกันไปใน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 กระติกน้ำร้อนนะครับ ต้นแบบว่าไม่ต้องไม่เยอะมากนะครับต้นพอได้รับประทานเป็นเป็นเวลาเป็นเป็นเวลาเป็นเวลานีรับก็จะทําเป็นแบบนี้นะครับทาเป็นแบบนี้ใส่ใส่ใส่นี่ครับจะได้ประมาณนี้นะก็จะได้ประมาณนี้อันนี้ก็จะนําไปใส่ก็จะนําไปใส่กับติดน้ำร้อนนะครับ น้ำใบชะกติำร้อนน้ำใบชะกติมร้อนน้ำใบชะกติมร้อนเฮ้ยตันไม่ไม่ไม่น้ำใกระติกน้ำร้อนน้ำใบชะกติำร้อนนะครับเออแบบนี้นะครับเป็นจะตรงแบบนี้สะอาดสะอาดนะครับแล้วก็จะมีใบเตยหอมนี่ครับใบเตยหอมก็จะน้ำไปใส่พร้อมกันนะครับน้ำไปใส่พร้อมกันนะครับ ีจะติดน้ำร้อนนี่ครับติดน้ำร้อนนี่ครับเปิดตรงนี้ออกนะครับโอ้เปิดตรงนี้ออกแล้วก็เอาเอาไปเตยนี่ใส่นะไปเตยหอมนะครับเนี่ยไปเตยหอมนี่ใส่แบบไม่ดีการต้มนะครับนี่ครับแล้วนี้ก็จะใส่แบบนี้แล้วก็เป็นขนาดนี้นะครับประมาณพอใส่ลงไปนี่ครก็ใส่ลงไปนี่ครับใส่ลงไปนี่ครับใส่ลงไปงั่นงั้น เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งก็จะนำน้ำนำน้ำมารับทานะครับนี่ก็จะเป็ดแล้วก็จะรอสักพักหนึ่งนี่ครับพอต้มเสร็จแล้วก็นำาออกมานะครับได้ก็จะได้น้ำพอประมาณนี้นะครับนะค,ครับจะได้น้ำ อพอประมาณนี้นะครับนี่ต้มเสร็จแล้วครับต้มเสร็จแล้วนะครับน้ําก็จะออกสีแบบนี้นะครับพร้อมที่จะรับประทานได้พร้อมที่จะรับประทานได้พร้อมที่จะรับประทานได้นะเป็นสีสวยเลยครับเหลืลงนะครับสำหรับ น้ำสมุนไพรยาพันงูขาวครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ